นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกราของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกราพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคี มิตรไมตรีแห่งมออุบล นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกราของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกราพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคี มิตรไมตรีแห่งมออุบล นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกราของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกราพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคี มิตรไมตรีแห่งมออุบล นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกราของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกราพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคี มิตรไมตรีแห่งมออุบล
ก็ อยากขอบคุณนะครับ อันดับแรกต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อ่า ทำให้เราได้มีวันนี้นะครับ ได้ส่งเสียส่งเสียให้เราได้เล่าเรียน มีโอกาสได้เล่าเรียนการศึกษาในวันนี้นะครับ อันดับที่สองนะครับก็อยากจะขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้สั่งสอนอบรมให้เราได้มีอ่า การประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
ค่ะดิฉันจะใช้วิชาชีพที่ฉันร่ำเรียนมานะคะ พัฒนาประเทศแล้วก็ ดำรงอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ครับก็มีความภูมิใจที่ได้เป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่ได้สอนให้เรารู้จัก คำว่าการศึกษานะครับว่ามีความสำคัญทั้งต่อประชาชนและประเทศชาติครับ
ก็ดีใจครับที่มมลไปทั้งที่ที่เล่าเรียนแล้วก็ที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ครับ ก็ และให้ มิตรภาพทั้งมิตรภาพกับเพื่อนแล้วก็มิตรภาพกับอาจารย์ครับ
รู้สึกไงบ้างวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทางมหาลัยเราได้ ให้เอ่อ ดิฉันแต่งผู้หญิงเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะคะ
ครับ ซึ่งเป็นความฝันของเราเลยไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นความฝันของเราในส่วนหนึ่งแต่ความฝันที่แท้จริงก็คือ จบการศึกษามีการมีงานทำที่ดีนั่นเองค่ะ
หญิงงามนางหนึ่งงามซึ่งหน้ายนขวัญใจมออุบลแห่งเรานี้ เรื่องปราชญ์การศึกษาล้ำค่าสตรีมีศักดิ์ศรีเป็นที่ใฝ่หา รูปทรงสมส่วนชวนให้ใฝ่ฝัน พริ้งพรายพราวผ่องพันติดตรึงตรา การเรียนก็เก่งนักรักและศรัทธาประดับคุณค่าสถาบัน ขวัญใจมออุบลชนชื่นชม ช่างงามสมเกินเสกสรร แย้มยิ้มโสภาลาวัน เหมือนดอกกันเกราพลันเริ่มบาน หญิงงามนางหนึ่งงามซึ่งหน้ายนขวัญใจมออุบลยอดดวงมานเธองามด้วยจิตใจหาใดเปรียบปานใครก็กล่าวขานมิ่งขวัญใจเรา หญิงงามนางหนึ่งงามซึ่งหน้ายนขวัญใจมออุบลแห่งเรานี้ เปรื่องปราชญ์การศึกษาล้ำค่าสตรีมีศักดิ์ศรีเป็นที่ใฝ่หา รูปทรงสมส่วนชวนให้ใฝ่ฝัน พิงพรายพราวผ่องพันติดตรึงตรา การเรียนก็เก่งนักรักและศรัทธาประดับคุณค่าสถาบัน ขวัญใจมออุบลชนชื่นชมช่างงามสมเกินเสกสรร แย้มยิ้มโสภาลาวัน เหมือนดอกกันเกราพลันเริ่มบาน หญิงงามนางหนึ่งงามซึ่งหน้ายน ขวัญใจมออุบลยอดดวงมานเธองามด้วยจิตใจ หาใดเปรียบปานใครก็กล่าวขานมิ่งขวัญใจเรา
มนพรแสงโพ เกศมงคล สุรานีพรมทอง สุพิยาเข็มแก้ว สุรินทาวรสุข อรดาเมฆบุตร อิทธิศักดิ์ฤทธิชัย จิราวันชัยสงคราม ชลิดามาลัยจิต ณัฐธิดา ดอกสวย
จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี
อ่า อ่าเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
ครับตื่นเต้นครับ
ครับผม
ดีใจครับ
ไหนใบปริญญาโชว์หน่อย โอเคของเราบัณฑิตคณะอะไร
อ่าคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับผมวันนี้มีใครมาร่วมยินดีด้วยครับ
อ่าอ่าพ่อแม่ครับอ่าครอบครัวแล้วก็ญาติครับ
ครับผมยินดีด้วยครับ
ครับผม
เอาไปเบิด เอาไปเบิดแล้วบอกคณะใดนี่ อ่าบัณฑิตคณะอะไรครับ
คณะบริหารศาสตร์ครับสา
เป็นไงบ้างครับ ครับ
เอ่อ
วัน
รู้สึก
ความสำเร็จครั้งนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกปลื้มปิติมากครับแล้วก็ รู้สึกดีอะครับใช่
ครับวันนี้มีใครมาร่วมยินดีด้วย
ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับไหนความสำเร็จขอดูหน่อย
เนี่ยครับ
อ๋อ ครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้องกล้องมา เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างบัณฑิตบัณฑิตมันอ่าชื่ออะไรครับคณะอะไร
อ่าชื่อสุภกิจสีแดงครับคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากครับที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ครับ
ครับอ่า อ่า อ่าบัณฑิตบัณฑิตชื่ออะไรนะคณะอะไรนะ
คณะบริหารศาสตร์ค่ะธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
ครับของเราลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรนะ
ลูกครึ่งเมกันค่ะลูกครึ่งไทยเมกัน
วันนี้มีใครมาร่วมร่วมยินดีด้วย
ก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติค่ะมากันเยอะเลย
ครับ ครับ อ่า รู้สึกไงบ้างนะครับ
อ๋อรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้ รับเกียรติบัตรมาจากพระเทพค่ะ รู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
แม็กเป็นไงบ้างครับแม็กรับเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้เข้ารับพระราชทานเอ่อรับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพครับ
ครับอ่าโชว์ความสำเร็จหน่อยไหนครับ โอเคครับ ครับวันนี้มีใครมายินดีด้วยครับ
เอ่อมีครอบครัวครับแล้วก็เพื่อนๆครับ
ครับยินดีด้วยครับแม็กครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับสัมภาษณ์กัน
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกปลื้มปิติมาก ๆ เลยค่ะ
ครับวันนี้มีใครมาร่วมยินดีด้วยครับ
ค่ะ ก็ญาติพี่น้องพ่อแม่อะค่ะ ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวิ่งเลยครับ
ใต้ร่มกันเกรา เราเคยได้ความเบิกบานแม้คืนวันนั้นล่วงเลยผ่านจะนานเนิ่นนานเท่าใด ยังจำติดตากลิ่นยอมนาสาเยาวยวนหาไทยช่อสีเหลืองงามสดใส โอ้ใครจะลืมได้ลง ทะเลสาบน้องอีเจมแห่งนี้ สวยเกินจะกล่าววาจี ยามที่อาทิตย์อาจสะดง ตึกวิไล เด่นใน รูปทรง ยังยืนยิ่งยง มั่นคงคู่สถาบัน ใต้ร่มกันเกรา เราเคยได้ความเบิกบานคิดคะนึงถึงยามสำราญชีวิตผ่านไปดังฝัน วัน